สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปณิชานะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แม่หมอทำ Pick a card ความรักนะ จากไพ่ของ Romantic Angel นะคะ คลิปนี้สำหรับในหัวข้อนี้ก็คือ จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม กองการ์ดด้วยกันนะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ หมายเลขสอง และหมายเลขสาม กติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เลือกกองการ์ดที่ดึงดูดใจเรานะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม ให้เวลาเลือก ห้า วินาที เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่กองการ์ดที่หนึ่งเป็นกองการ์ดแรกนะคะ ก็ขอเก็บเนาะพลังงานหน้าไพ่ทั้งสามกองการ์ดนี้เหลือไว้กองการ์ดเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับหัวข้อนี้นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเพื่อนๆนะไพ่ของหญิงและชายคู่นี้ นะ Give your relationship a chance นะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยมันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ต่อให้ห่างหายกันไปหรือบางคู่บางกรณีเลิกลากันไปนะ แต่ว่าด้วยความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเนี่ย มันมีความผูกพันนะคะ มันมี ความรักมี อารมณ์ที่เสน่หากันอยู่เนี่ยนะ มันดึงดูดให้กลับมานะ เป็นคนรักซึ่งกันและกันอีก สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการนี้ ถ้าเป็นกรณีที่มีปัญหาความรักอยู่ เดี๋ยวก็ได้กลับคืนมานะคะ ขอพลังงานหน้าไพ่เพิ่มจากไพ่ทาโร่นะคะเนาะ แม่หมอใช้สำรับ ของไพ่ทาโร่นะคะเนาะ ก็เป็นพลังงานหน้าไพ่นี้นะคะเพื่อนเนาะ ไปที่หนึ่ง Four of Pentacles สี่เหรียญ The Emperor นะคะเพื่อนๆ ตามด้วยไพ่ของ หนึ่งไม้เท้า นะ แล้วก็ Temperance เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเยียวยาและมีการเปลี่ยนแปลงนะแม่หมอคิดว่าเนาะไพ่ความสำเร็จมานะคะ สามถ้วย The The Empress นะคะเพื่อนๆเนาะต้องบอกว่าสถานการณ์นี้เพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดที่หนึ่งความรักของคุณ คุณกับเขาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าคู่ที่เป็นคู่ดวงชะตาคู่สมพงษ์นะทั้ง Emperor แล้วก็ Empress เป็น คู่กันนะคะมีพลังงานที่สามารถอยู่ด้วยกันได้อุดมสมบูรณ์ร่ำรวยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคู่ที่มีปัญหาต้องบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยยังกอดเก็บความรู้สึกนะยังรักกันอยู่ ยังถวิลหาอะไรอาวรณ์กันอยู่นะหรือสถานการณ์ถ้าเป็นคู่รักกันนะตอนนี้ต้องดีใจด้วยความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเหมือนคู่ที่ เขาผูกด้ายแดงเอาไว้นะคุณกับเขาเหมาะสมกันนะคะที่จะได้เดินหน้าความสัมพันธ์นะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเยียวยาให้คุณกับเขาเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักบางคู่บางขั้นถึงแต่งงานนะคะสามถ้วยนะมีงานเฉลิมฉลองจัดงานวิวาห์หรือผูกข้อไม้ข้อมือแล้วแต่นะหรือคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้ไป เจอกันในงานสังสรรค์เดินทางไปด้วยกันนะงานรื่นเริงสังสรรค์นะคะมีการเริ่มต้นหรือบางคู่บางกรณีลงหลักปักฐานที่จะ เขาเรียกว่าลงทุนลงแรงสร้างอะไรร่วมกันนะไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะนะแม่หมอก็ดีใจด้วยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดที่หนึ่งขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักทุกประการนะสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเขาอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะรวมถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรที่โดดเด่นนะแม่หมอก็ขอเก็บพลังงานหน้าไพ่นะคะพบกับกองการ์ดกองที่สองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะแม่หมอก็ทำคลิปสั้นๆเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะไม่ได้เอ่อทำคลิปยาวๆแต่ว่าก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะพลังงานที่สองนะคะเนาะ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดที่สองนะคุณได้ไพ่ความรัก The Romance Angel ว่าอย่างไรนะ พลังงานนี้ Reject Factor นะมันเป็นความรักที่วิตกกังวลนะแม่หมอคิดว่าสถานการณ์เพื่อนๆพี่ๆที่เลือกกองการ์ดนี้บางท่านมีความเครียดในเรื่องของความรักมีความวิตกกังวลนะคะในปัญหาความรักหรือบางคนเนี่ยไม่เปิดใจ ถ้ามีความรักใหม่ๆเข้ามาคุณจะไม่เปิดใจเพราะมันเหมือนอที่เขาเรียกว่าเจ้าสาวกลัวฝนนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดที่สองคุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะละเอียดและค่อนข้างมีกำแพงไม่ค่อยเปิดใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งที่ณตอนนี้เพื่อนๆกองที่สองเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้ปัญหาความรักมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่นะตามหัวข้อนี้นะคะ pick a card หัวข้อนี้เนาะความรักของคุณมีการเปลี่ยนแปลงเช่นไรขอพลังงานหน้าไพ่นะคะ อยู่ในความทุกข์จริงๆด้วยเพื่อนๆมันมีความทุกข์เกิดขึ้นนะถูกทิ่มถึงสิบดาบเหมือนคนที่นอนจมกองเลือด The Chariot เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาเป็นคนไกลได้คบกับคนต่างชาติหรือคบกับข้าราชการทหารตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในชุดของราชการนะคะเพื่อนๆเนาะ เอ่อเก้าไม้เท้า เหมือนคนที่ถูกตีหัวมันมีบาดแผลเพื่อนๆมันเศร้าใจเสียใจนะคะ แต่ว่าพลังงานหน้าไพ่ค่อนข้างดีเนาะ เพราะว่าได้ไพ่ของ Ace of Pentacles มันจะมีสภาวะเงินก้อนใหญ่ๆ หรือสภาวะที่เราอาจจะดวงดีขึ้นมาแบบกระทันหัน เขาเรียกว่าพลิกชีวิตนะคะเพื่อนเนาะ ในเรื่องของความรัก แต่ว่าต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองที่สอง คุณได้ไพ่สองดาบ และหนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญ ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้นะ ถ้ามันมีความรักเข้ามาเนี่ย มันมีเหตุจำเป็นให้เราต้องเลือกนะคะเพื่อนๆไม่เข้ามาคนเดียวบางทีเข้ามาสองคน จะเลือกคนใหม่หรือคนเก่าดี ซ้ายและขวาคนคนใหม่ก็ดี คนเก่าเราก็ยังมีความรักอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ สถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่าให้เลือกคนที่สามารถดูแลเราได้นะ คนที่เขาสามารถ support เราได้เพื่อนๆ ไม่ว่ากรณีใดๆนะคะ เพราะสถานการณ์ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอต้องยอมรับว่าเงินสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเป็นคู่ที่อายุยังน้อยเขาจะเลือกความรักก่อนนะ แต่พอเหตุการณ์ผ่านไปเหมือนคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วเขาสอนเราเพื่อนๆ ชีวิตคู่รักด้วยมีเงินด้วย เขาทำมาหากินด้วย เราทำมาหากินด้วย เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่คือส่วนหนึ่งเนาะ คือต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างขยัน แล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันเนาะ ความรักเดินหน้าต่อไปได้แน่นะคะ ก็เป็นกำลังใจเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดนี้ ถ้ามีปัญหาความรักอยู่เนาะ คุณอาจจะเป็นต้องเลือกนะ เลือกให้ถูกเลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่นำพาชีวิตเราไปประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักและเรื่องของการเงินนะคะเนาะ ต้องว่าอย่างนั้นเนาะ วันนี้แม่หมอก็จบคลิปกองการ์ดกองที่สองแต่เพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายนะคะ พบกับกองที่สามต่อไปได้เลยนะ ก็ขอเก็บนะคะ ขอเก็บสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดนี้นะคะ กองที่สองนี้นะ แม่หมอค่อนข้างมีเวลาอัดคลิปน้อยจริงๆเพื่อนๆนะคะ ก็คิดถึงทุกๆท่านเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม Pick a Card แม่หมอไม่ค่อยได้อัดลงช่องในยูเลยเนาะขออภัยด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เลือกกองการ์ดที่สามลุ้นไปพร้อมกันเนาะคุณได้ไพ่ใบนี้ Heart to Heart Conversation ต้องบอกว่าสถานการณ์เพื่อนๆสำหรับความรักที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าใครปิดกั้นตัวเองปิดใจอยู่นะ คนที่คุณรักเขาจะกลับมาแล้ว จะกลับมาเปิดใจ ขอให้คุณเปิดใจรับรักเขาด้วย คิวปิดน้อยกำลังจะยิงแผงศรแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ขอขยายเพิ่มนะ อัศวินถือถ้วยนะ ชายหนุ่มผู้นี้ถือถ้วยมาหาคุณเนาะ ได้ไพ่ The Devil นะคะ ดูไล่ๆตามมาอีกใบก็คือไพ่ The Fool นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักหรือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ แม่หมอคิดว่ามันมีความรู้สึกที่เหมือนคนที่จะได้รับอิสระอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นเขาหรือเราก็ได้ ความรักครั้งนี้นะ ถ้าใครมีพันธะผูกพันอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามคือคนที่เรารักเนี่ย ถ้าเขามีพันธะผูกพันใดๆอยู่เนาะ โซ่พันธนาการอยู่ มีโอกาสที่เขาจะได้รับอิสระแล้วนะคะ นะ ก็ขอขยายพลังงานหน้าไพ่เพิ่มนะคะ ได้ไพ่ Judgment การหลุดพ้นนะ การหลุดห่วงเวรห่วงกรรมนะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่ห้าไม้เท้า และไพ่ของสี่ดาบ สถานการณ์นี้ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้นะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นขอให้คุณเปิดใจนะคะ ความรักครั้งนี้เนาะ คนที่คุณรักหรือว่าตัวคุณเอง ถ้ามีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นหรือมีเรื่องราวที่เราต้องถูกพันธนาการอยู่นะ ตัวคุณกำลังหลุดพ้นพันธนาการนั้นแล้วนะ เอ่อ เบื้องบนนะคะ เทวดานางฟ้าออกมาเป่าปีเป่าแต่แล้วภาพนี้นะคะ การที่คุณกับ เอ่อ ความรักเก่าๆที่ฟาดฟันกันจบลงแล้ว หรือความรักครั้งนี้กับคนที่คุณคบหาอยู่ด้วยเนี่ยนะ มันจะยุติอะไรที่ร้ายๆ ถ้าคุณบาดหมางใจกัน คุณทะเลาะกัน มีเรื่องเข้าใจผิดกัน ทุกอย่างจะสงบลง นิ่งเงียบ เป็นอิสระนะคะ สถานการณ์ที่ผ่านมาบางคู่บางกรณีบางท่านเหมือนคนป่วยเลย มันเหมือนคนคิดมากคิดเยอะแล้วก็โรคซึมเศร้าถามหา แต่ตอนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณของคุณถูกยกระดับดีใจด้วยนะ ก็ขอให้คุณ มีการเปลี่ยนแปลงในความรักที่ดีนะคะ คนกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูที่โดดเด่นเนาะ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ วันนี้แม่หมอก็จบคลิป pick a card ทั้งสามกองการ์ดแต่เพียงเท่านี้เนาะ ขอให้สมหวังความรักทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องของแม่หมอด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่หมอจัดทำขึ้นนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ